ช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมมาแล้วครับผมหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่าอยากจะสกรีนฝาปัตตาเลี่ยนนะครับ นี่ผมเอารูปมาให้ดูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ชอบนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปแฟนรูปคุณลูกคุณหลานนะครับ ก็ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปอะไรที่ชอบก็สามารถส่งรูปแล้วพร้อมฝากรอบปัตตาเลี่ยนมาได้เลยครับผม
สวัสดีครับพบกับช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ ช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมอุปกรณ์เกี่ยวกับชาวตัดผม barber ช่างใหม่ช่างเก่านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วไปรับชมกันเลยครับ วันนี้เรามีอะไรมาบ้างครับ พี่ๆถามเข้ามาว่า อ๋อผมใช้ไฟนะครับ <laughs> ใช้ไฟจับกบจับปลานะครับ ใช้ไฟเป็นส่องหูนะครับ มีไฟส่องหูเล็กๆไหมนะครับ อันนี้คือเป็นไฟส่องหูทำความสะอาดหูสำหรับชาว barber นะครับ หรือว่าชาวตัดผมนะครับ นะครับ มีความเล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่หนักนะครับ ไม่หนักเหมือนไฟจับกบแน่นอนนะครับ ผมว่า ก็ดูเฉพาะมือผมจับนะครับ ว่าจะมีความเล็กแค่ไหนนะครับนะครับ หน้าเลนก็ ใช้นิ้วโป้งมือปิดได้เลยนะครับ นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าถึงความเล็กนะครับ มีความเล็กมากเลยนะครับผมนะครับ ความเล็กกระทัดรัดแล้วสามารถเปิดไฟได้สองแบบนะครับ เปิดไฟได้สองแบบนะครับผม นะครับ เปิดไฟได้สองแบบเลยนะครับ แล้วก็มีแบบสายชาร์จให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบที่ชาร์จนะครับผม นะครับ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จเป็นใช้เหมือนโทรศัพท์เรานะครับ เป็นสายไฟเหมือน ยู เอส บี นะครับ นี่ครับสายไฟสีขาวตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยครับสายไฟนะครับที่สำหรับชาร์จนะครับ หรือว่าเวลาแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ถ้าแบตเตอรี่อ่อนก็ใช้สายที่แถมมาให้เลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ ลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะไม่ test ให้ดูก่อน นะครับ ก็จะเริ่มกันเลยนะครับ เสียบให้ถูกด้านด้วยนะครับ ถ้าเสียบไม่เข้าก็แสดงว่าไม่ถูกด้านนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเวลาเราเสียบไฟเข้าไปแล้วไฟเข้าก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดง เวลาแบตเตอรี่เต็มนะครับ เวลาแบตเตอรี่เต็มก็จะไฟก็จะดับนะครับ จะไม่มีสีแดงนะครับ ไฟก็ดับนะแล้วก็ทำการปิดตรงนี้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้เป็นโอ้ยนะครับ ถ้าใช้แค่แค่หูนะครับ ก็หลายเดือนนะครับ ถึงจะได้ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับว่ามีความเล็กมากนะครับ ไฟจะไม่กระจายนะครับผม นะครับ คือดวงไฟจะไม่กระจายจะจะเข้าไปที่หูพอดีเลยนะครับ ไฟจะไม่กระจายเข้าหน้าลูกค้านะครับ เวลาเราแคะหูนะครับ หรือล้างหูให้ลูกค้านะครับ หรือเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับ การแคะหูก็ได้นะครับ เอาไว้ส่องนะครับ หรือว่าเอาไว้ติดจักรยานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ผมใส่สายมาแล้วนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นไฟนี่เลยครับนะครับโอ้โหนะครับ เหมาะสำหรับแคมปิ้งนะครับ ตั้งแคมป์หน้าหนาวแล้วนะครับผม นะครับอันนี้ก็สว่างนะครับนะครับบางท่านก็ไม่ใส่สายแบบนี้ก็ได้นะเอาไปใช้กับอุปกรณ์ ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับตอนนี้สำหรับใส่มาเพราะว่าเป็นที่สำหรับ นะครับแคะหูล้างหูของชาวตัดผมนะครับช่างตัดผมกันนะครับ นี่กดอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะปิดนะครับ นะครับถ้ากดอีกหนึ่งครั้งก็ปิดนะครับ นะครับก็ปิดถ้างั้นเราเราก็จะลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะครับ กดติดตามไว้นะครับถ้าพี่มีอยากให้ผมทำคลิปกับอะไรก็แนะนำมาได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะก่อนจะจากกันเราไปดูอุปกรณ์ตัดผมนะครับว่ามีอะไรบ้างเผื่อจะช่วยแก้ไขปัญหาสำหรับพี่ๆได้บ้างครับผมเจอกันคลิปหน้าครับกดติดตามด้วยนะครับ